ครับผมโค้ชปิงนะครับ Thai Muscle School สำหรับคลิปนี้โค้ชจะมาพูดถึง สาม ข้อเสียของการกินโปรตีนเพื่อลดน้ำหนัก หลายคนนะครับคงเคยได้ยินว่าถ้าอยากลดน้ำหนักเนี่ยต้องกินโปรตีนเยอะๆ แต่อะไรที่มันมากเกินไปนะครับมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพของเรา เดี๋ยววันนี้โค้ชจะมาบอกว่าข้อเสียสามข้อนั้นมีอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วก็มาฟังกันเลย
Oh, let's go. Oh, yeah, yeah. Let's get it. Cold in the cut, your cut stuck up, give it up. Wasn't enough, the cuffs left blood thin enough, I gotta go. Told you I gotta go. Running away from your drama, always put on a show. And I'm gonna leave now, I believe now everything that my friends say, giving me
ก่อนที่โค้ชจะพูดถึงข้อเสียนะครับของการกินโปรตีนเพื่อลดน้ำหนักโค้ชจะขอพูดข้อดีก่อนละกัน ข้อดีของการกินโปรตีนว่าทำไมเขาถึงให้กินโปรตีนเยอะๆนะครับในตอนที่เราลดน้ำหนัก นั่นเป็นเพราะว่าโปรตีนเนี่ยคืออาหารของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อหนึ่งกิโลจะใช้พลังงานหนึ่งร้อยแคลนะครับ ถ้าเรามีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมาสิบกิโลนะครับ เราก็จะเผาผลาญเพิ่มขึ้นวันละ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ เรานั่งเฉยๆเนี่ยประมาณแค่เจ็ดวัน ไขมันนะครับก็จะหายไปแล้วประมาณเกือบๆหนึ่งกิโล เพราะว่าไขมันหนึ่งกิโลเนี่ยจะให้พลังงานเรา เจ็ดพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมครับ ก็ตีว่า เจ็ดพัน แล้วกันจะได้จำง่าย ส่วนกล้ามเนื้อหนึ่งกิโลเผาผลาญร้อยแคล ถ้ามีสิบโลก็เผาผลาญพันหนึ่ง เจ็ดวันสะสมกันก็เท่ากับว่า เจ็ดพัน ใช่ไหมครับ ไขมันจะหายไปเกือบหนึ่งกิโล ถ้าเรามีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมา ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงให้กินโปรตีนในช่วงที่เราลดน้ำหนัก เพราะว่ามันจะทำให้เราเผาผลาญดีขึ้นนั่นเอง อันนี้คือข้อดีของมัน คนที่กินโปรตีนไม่ถึงจะเป็นยังไง ก็ดูง่ายๆเลยสำหรับผู้หญิงนะครับ ผิวก็จะไม่ค่อยกระชับ ก็จะมีแบบว่าตรงเนี้ยไอ้ตรงปีกอะครับ ใส่เสื้ออยู่ข้างหลังนี่แบบปิ้นออกชั้นในมาเลย ทะลุเสื้อ เป็นแหนมเลยนะครับ แล้วก็หลังขาก็จะเป็นเซลลูไลท์นะครับ หน้าท้องพวกเนี้ยก็จะเป็นลายๆนะครับ ยิ่งไขมันเยอะก็จะยิ่งเห็นชัด ถ้าโปรตีนไม่ถึงก็จะยิ่งแบบลายหนักเลยนะครับ ส่วนผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นแบบหน้าอกตรงเนี้ย เวลาใส่เสื้อเชิ้ตนะครับ ก็จะรัดเข้ามาเป็นเหมือนมีนมสองอันอ่ะ อ่า อันเนี้ยคือแบบกล้ามเนื้อน้อยนะครับ โปรตีนไม่ไม่ถึงแล้วไขมันเยอะมากนะครับ ก็จะไม่มั่นใจในตัวเอง เวลาเราใส่เสื้อผ้าแล้วมันมันไม่มันไม่พอดี มันมีจุดที่เราไม่ต้องการให้มันมี อย่างผู้หญิงก็จะเยอะเลย ผู้ชายก็จะหลักๆก็ตรงเนี้ยแหละ แล้วก็ตรงหน้าท้องใช่ไหมครับ แต่ผู้ชายจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องท้องลายหรือเซลลูไลท์เท่าไหร่ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อมากกว่าผู้หญิงอยู่แล้ว แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อได้ง่ายกว่านะครับ ก็เลยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องผิวลายเท่าไหร่ เว้นจะอ้วนมากจริงๆนะครับ แต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหากันเยอะ สักสามสิบรุ่นรุ่นโค้ชมาเนี่ยเอาแล้วมาแล้ว แต่ก่อนไม่มีเลย อะไรที่ไม่เคยมีมันก็จะมีตอนนี้นะครับ <laughs> ซึ่งสาเหตุหลักนะครับที่เรากินโปรตีนไม่ถึงเพราะอะไร เพราะว่าโปรตีนมันแพงนั่นเอง เอาง่ายๆไปห้าง คุณอยากไปหาเนื้ออย่างเงี้ยชิ้นเท่าฝ่ามืออย่างเงี้ยกินสักชิ้นหนึ่งอะในห้างคุณคุณคิดว่าห้าสิบบาทอยู่ไหม ใช่ไหมครับ ไม่อยู่หรอก ขนาดนะสะโพกไก่ใช่ไหมชิ้นหนึ่งสามสิบห้าแล้ว <laughs> การจะหาไก่ชิ้นเท่าเนี้ยต่อมือนึงเนี่ย Sizzler เท่าไหร่ครับ สองร้อยขั้นต่ำสองร้อยนะ แล้วคุณคิดดูฝ่ามือนึงเนี่ยโปรตีนแค่สี่สิบกรัมเองสำหรับผู้หญิงอ่ะเอาโอเคนะ ผู้หญิงถ้าหนักสักห้าสิบอ่ะคุณกิน Sizzler ชิ้นหนึ่งอ่ะสองร้อยอ่ะอันเนี้ยคุณก็สามารถรักษากล้ามเนื้อได้แหละ อ่าแต่ถ้าผู้ชายนี่ไม่พอนะครับ ผู้ชายนี่หนักเจ็ดสิบใช่ไหมครับ ก็ต้องกินเกือบเกือบฝ่ามือครึ่งสองฝ่ามือแล้วสี่ร้อยแล้ววันหนึ่งแล้วถ้าคนสร้างกล้ามก็ต้องกินเยอะกว่านี้อีกนะครับ สมมุติว่าเจ็ดสิบเนี่ย คนสร้างกล้ามกินสองเท่า ก็ต้องกินเท่าไหร่ร้อยสี่สิบต้องกินเนื้อวันหนึ่งสองฝ่ามือเพิ่งได้แปดสิบก็ต้องกินเกือบสามฝ่ามือ ถ้า Sizzler สามชิ้นเป็นเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ สองร้อยสองร้อยสองร้อยหกร้อยแล้ว วันหนึ่งเห็นไหมครับ คนที่แบบจะสร้างกล้ามเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่ออกกำลังกายได้แล้วแล้วถึงจะมานะครับ ต้องกินขนาดเนี้ยวันหนึ่งอ่ะสามฝ่ามืออย่างเงี้ยเพื่อให้มีกล้ามเนื้อใหญ่นะคิดดูค่าใช้จ่ายวันหนึ่งเท่าไหร่ถ้ากิน Sizzler อย่างเดียว ก็โดนไปหกร้อยถ้าคนธรรมดาคนทั่วไปทำงานมันก็ไม่ไหว เราก็ต้องทำเองนะครับทำเองก็จะทำให้เราไม่ขาดสารอาหาร ถ้าอย่างโค้ชเองเนี่ยโค้ชก็ไม่ได้มีเยอะ โค้ชก็จะอาศัยว่าซื้อเนื้อไก่นะครับ มาทำคือโปรตีนเอาครบ แล้วแป้งกับไขมันเนี่ยมันหาข้างนอกไม่ยาก แต่โปรตีนไปหาข้างนอกเนี่ยมันยากเพราะราคามันสูงนะครับ ถ้าเราเตรียมโปรตีนได้เองนะครับ เอามาทำผัดกะเพราแต่เราก็ใช้น้ำมันที่ดีแล้วก็กินไม่เกินโควต้าหรือความต้องการของตัวเราเองนะครับ ทั้งวันอาจจะแบบซื้อเนื้อมาแล้วก็น้ำมันเราใช้ได้สมมติว่าโค้ชเองเนี่ยสี่ช้อนโค้ชก็ใช้สี่ช้อนเลยผัดทีเดียวแล้วก็ใส่กล่องพกไปกินข้างนอกโค้ชก็จะตัดปัญหาแล้วเรื่องว่าโค้ชโปรตีนไม่ถึงโค้ชไม่โดนละไขมันไม่เกินเพราะโค้ชก็มีน้ำมันใช้พอดีโควต้าไม่เกินละแป้งเนี่ยไปหาข้างนอกเยอะแยะใช่ไหมครับขนมก็มีอะไรก็มีกล้วยก็มีข้าวเซเว่นก็มีใช่ไหมครับเวฟได้ง่ายๆเลยแป้งนี่หาหาไม่ยากข้างนอกหรือว่าเบื่อข้าวก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็ได้แล้วโค้ชก็เอาไก่ที่โค้ชพกไปเนี่ยไปกินกับก๋วยเตี๋ยวนะครับก็แก้ปัญหาเรื่องการขาดโปรตีนได้นั่นเองแต่ถ้าใครไม่สะดวกเดี๋ยวนี้ในเซเว่นก็จะมีเป็นพวกหมูสไลด์ไก่สับกุ้งสับใช่ไหมครับหมูสับก็มีไข่ก็มีเดี๋ยวนี้หาหาง่ายกว่าแต่ก่อนนะครับแต่ก็ต้องทำใจนิดนึงว่าอาหารที่มันไม่ได้ทำแบบว่าใหม่ๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีโซเดียมหน่อยก็ระวังไม่ให้โซเดียมเกินเท่านั้นเองนะครับ เอ๊มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสามข้อเสียของการกินโปรตีนเพื่อลดน้ำหนักนะครับข้อที่หนึ่งแน่นอนทุกคนต้องเจอโค้ชเองก็เคยเจอนะครับท้องผูก <laughs> เพราะว่าเนื้อเนี่ยมันย่อยยากใช่ไหมครับร่างกายต้องใช้พลังงานสูงแล้วบางครั้งถ้าเรากินมากเกินไปเนี่ยร่างกายย่อยไม่ทันก็ทำให้เราท้องผูกนะครับก็จะตดเหม็น <laughs> อะไรเงี้ยก็จะเป็นปัญหากับคนที่อยู่ใกล้ๆครับครอบครัวหรือเพื่อนอาจจะโดนสังคมรังเกียจได้นะครับเพราะฉะนั้นก็กินโปรตีนแล้วอย่าลืมกินไฟเบอร์นะครับผักผลไม้แล้วก็กินโปรไบโอติกด้วยนะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะเข้าไปช่วยย่อยนะครับแล้วก็ทำให้เราขับถ่ายปกติไม่ท้องผูกนะครับผม อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ คนที่กินโปรตีนมากเกินไป ข้อเสียคนเจอแน่นอน โค้ชก็เคยเจอ เพราะว่าแต่ก่อนโค้ชเคยแบบไม่กินข้าวเลยกินแต่เนื้อ เพื่อลดน้ำหนักเนี่ย โอ้โห สุดๆเลยตอนนั้น <laughs> สงสารคนที่บ้านนะครับ <laughs> ใครที่กำลังทำอยู่โค้ชแนะนำว่าถ้ากินโปรตีนเยอะก็อย่าลืมกินผักเยอะๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกินพวกโยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยวด้วย เพราะมันจะมีโปรไบโอติกมันจะช่วยนะครับ ปรับสมดุลลำไส้ทำให้ระบบขับถ่ายดีนะครับ กินน้ำเยอะๆที่สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำไม่มีเนี่ยลำไส้แห้ง อุนจิหรือว่าอุจจาระของเราก็จะเคลื่อนตัวลำบากนะครับ ก็ทำให้เราท้องผูกได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นดื่มน้ำเยอะๆกินไฟเบอร์ให้ถึง ถ้าไม่ชอบกินผักผลไม้ก็ไฟเบอร์ซองมีนะครับเดี๋ยวนี้ หรือว่าประหยัดหน่อยก็ใช้เม็ดแมงลักเหมือนโค้ชก็ได้ครับ เม็ดแมงลักมาผสมโยเกิร์ต ผสมนมเปรี้ยวก็ได้นะครับ แล้วก็กิน อ่าก็จะช่วยให้ระบบขับถ่ายเราเป็นปกติ ไม่เจอปัญหาเรื่องท้องผูกนะครับผม ส่วนปัญหาข้อที่สองนะครับ ก็คือขาดสารอาหาร ถ้าใครที่แบบกินแต่โปรตีนมากเกินไปนะครับ ทำให้เราขาดสารอาหาร แล้วก็ลดน้ำหนัก มันก็จะลดได้จริงแหละ แต่ว่ามันก็จะเหลือแบบว่าเอวห้อยๆใช่ไหมครับ หลังแขนย้อยๆอย่างเงี้ยก็ยังมี ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีวิธีแก้อยู่ก็คือ อย่างแรกเลยต้องออกกำลังกายนะครับ จุดไหนที่แบบลดมาแล้วยังไม่กระชับ ตรงหลังแขนหรือว่าตรงเนี้ยไม่กระชับ เราก็ต้องหาท่าออกกำลังกายนะครับ มาเสริมกล้ามเนื้อตรงนั้นเข้าไปนะครับ พอเสริมกล้ามเนื้อเข้าไปมันก็จะกระชับขึ้น แต่ว่าการที่เรากินแต่โปรตีนเนี่ย อย่าลืมนะครับว่าตอนที่น้ำหนักขึ้นหรือไขมันเยอะมาเนี่ย เรากินอะไรบ้าง โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันสามอย่างนะครับ เข้าไป เพราะฉะนั้นตอนที่เราจะเอาออกเราจะกินแต่โปรตีนได้ไง เพราะไขมันมันมาจากแป้งและไขมันด้วย อย่างอื่นด้วย เราจะโปรตีนอย่างเดียวไม่ได้ มันเหมือนกับร่างกายเราเหมือนกับบ่อน้ำอะครับ ตอนเราเทน้ำเข้าไปใช่ไหมครับ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันฟึบ แต่ว่าเป็นของที่ไม่ดี เป็นอาหารแปรรูป เป็นพิซซ่า เป็นบิงซู เป็นน้ำตาลนะครับ มันแปรรูปมา คราวนี้ตอนที่เราออกอะตอนแรกๆมันก็ออกง่าย ตอนที่ไขมันเยอะนะครับ มันก็เหมือนกับเราดูดออกมา มันก็ง่ายอยู่ แต่พออยู่ก้นๆบ่อเนี่ย มันก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีนเก่าๆที่ค้างเป็นไขมันในตรงจุดที่มันแบบว่าไม่ยอมออกเนี่ย วิธีแก้ก็คือเหมือนเปลี่ยนน้ำบ่อปลาเลย เราก็เอา carb ที่ดี ไขมันที่ดี แล้วก็โปรตีนที่ดีนะครับ กรอกเข้าไปนะครับ กับเพื่อเพื่อให้มันเข้าไปทดแทนในตรงนั้นนะครับ ไปไล่ของที่ไม่ดีออกมานั่นเอง คือเอาเหมือนเอาน้ำใหม่ไปเปลี่ยนน้ำเก่าออก อ่า เห็นไหมเหมือนบ่อปลานะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาตรงนี้ คุณจะกินแต่โปรตีนเพื่อลดน้ำหนักไม่ได้ ลดไขมันไม่ได้นะครับ การที่เราจะเอาไอ้ตรงจุดสุดท้ายที่ออกยากๆเนี่ย ตรงเอวตรงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ห่วงยางโค้ชก็เคยติดปัญหานี้นะครับ เอาไม่ออก ทำยังไงก็ไม่ออก โค้ชก็ใช้สูตรกินโปรตีนอย่างเดียวนี่แหละ มันก็ไม่ออก เพราะเรากินไม่ครบ ตอนเข้ามันครบ มันเข้าสามไง โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน แต่ว่าเป็นของที่ไม่ดี ตอนที่เราจะเปลี่ยนมันออก จะเอามันออก เราก็ต้องเอาของที่ดีเติมเข้าไปเปลี่ยนออกมานั่นเอง สังเกตนักเพาะกาย อ่า เราสังเกตนักเพาะกายนะ ก่อนจะแข่งเขาจะกินอาหารที่แบบโอ้โหโคตรคลีนเลยใช่ไหมแทบไม่ปรุงเลยปรุงน้อยมากใช้แค่เกลือ ต้มนะครับแทบไม่ไม่มีน้ำมันน้ำมันก็อาจจะเป็นแบบมาจากถั่วอัลมอนด์หรือน้ำมันวันหนึ่งก็จำกัดปริมาณทุกอย่างจะแบบชั่งตวงหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องเอาของที่ดีไปเปลี่ยนของไขมันเก่าๆออกมานั่นเองเราก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับปรับอาหารให้คลีนขึ้นแล้วก็ให้ครบนะครับตามความต้องการทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันที่ดีย้ำว่าที่ดีนะครับเข้าไปเปลี่ยนไขมันเก่าออกแค่นี้ก็จบนะครับจะทำให้เราไม่ขาดสารอาหารถ้ากินแต่โปรตีนอย่างเดียวขาดสารอาหารไอ้ตรงจุดที่มันเหลือสุดท้ายสุดท้ายเนี่ยห้อยๆมันก็จะไม่ยอมหายนะ โค้ชแนะนำไว้นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับข้อเสียของการกินโปรตีนเยอะๆเพื่อลดน้ำหนักก็คือไตทำงานหนักครับโค้ชเคยเจอคนที่กินโปรตีนเยอะๆนะครับแบบไม่ออกกำลังกายด้วยนี่ยิ่งหนักเลยเวลาฉี่ออกมาฉี่เป็นเลือดเลยนะครับฉี่เปลี่ยนสีเรื่อยๆจนกลายเป็นสีแดงอ่ะเพราะว่ามันทำงานหนักมากเกินไปนะครับต้องระวังอาจจะไตวายได้เพราะฉะนั้น โค้ชแนะนำว่า ถ้าจะกินโปรตีนเพื่อลดน้ำหนักนะครับไม่ควรกินแล้วไม่ออกกำลังกายนะครับกินแล้วต้องออกกำลังกายด้วยเพราะอย่าลืมว่าโปรตีนเนี่ยคืออาหารของกล้ามเนื้อที่เขาบอกให้กินโปรตีนเยอะๆเพื่อลดน้ำหนักเนี่ยเพราะว่า เราออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามและโปรตีนคืออาหารของกล้ามกล้ามโตกล้ามก็จะช่วยเผาไขมันให้อย่างที่โค้ชบอกในตอนแรกใช่ไหมครับกล้ามขึ้นมาสิบกิโลนั่งเฉยๆเจ็ดวันไขมันหายโลนึงอ่านี่คือข้อดีของมันนะครับแต่ถ้าไปกินแล้วเพื่อลดน้ำหนักแต่ไม่ออกกำลังกายเลยกล้ามมันจะมาได้ไงกล้ามมันก็ไม่มาไม่มีอะไรไปกระตุ้นมัน อ่าเพราะฉะนั้นนะครับกินแล้วออกกำลังกายด้วย ส่วนปริมาณโปรตีนที่โค้ชแนะนำนะครับจะได้ไม่กินมากเกินไปสำหรับคนทั่วไปนะครับที่แบบไม่ได้เป็นนักกีฬานะครับก็กินประมาณสัก สามในสี่ของน้ำหนักตัวสมมติคุณหนักห้าสิบเนี่ยคุณต้องกินวันหนึ่งอย่างน้อยสามสิบกรัมนะครับสามสิบกรัม ถ้าคุณหนักหกสิบคุณต้องกินอย่างน้อยสี่สิบกรัมอ่าอันนี้นะครับสี่สิบกรัมหรือจะกินหกสิบกรัมเท่าน้ำหนักตัวก็ได้ไม่เป็นไรนะครับให้กินอยู่ใน อัตราส่วนนี้คุณหนักแปดสิบอ่าคุณก็กินอย่างน้อยสัก หกสิบก็ได้ห้าสิบหรือหกสิบกรัมนะครับแต่ให้ดีแปดสิบเลยก็ได้นะครับเพราะโปรตีนอันนี้มันยังเท่าน้ำหนักตัวมันยังไม่อันตรายนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นนักกีฬานะครับก็ ต้องกินมากกว่าน้ำหนักตัวหน่อย จากตะกี้คือสามในสี่ถึงเท่าน้ำหนักตัวถ้าเป็นคนที่ออกกำลังกายก็ต้องกินมากกว่าเพราะว่าต้องการไปสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะครับ อย่างที่เคสแรกเนี่ยคือรักษากล้ามเนื้อไว้อ่า เคสนี้คือเพิ่มกล้ามเนื้อเป็นนักกีฬานะครับก็กินเท่าน้ำหนักตัวคุณหนักแปดสิบคุณกินแปดสิบหรือว่าเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดห้า ก็อาจจะเป็นเก้าสิบอ่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กรัมนะครับจนถึงสองเท่าของน้ำหนักตัวก็ได้ถ้าเป็นนักกีฬาที่เล่นหนักนะครับถ้าเล่นไม่หนักมากก็หนึ่งเท่า หนึ่งจุดห้า เท่านะครับก็พอ แต่ถ้าหนักมากสองเท่าเลยก็ได้แปดสิบ สองเท่าก็หนึ่งร้อยหกสิบนะครับอันนี้คือปริมาณที่โค้ชแนะนำ ส่วน สูงสุดไม่เกินเท่าไหร่ อ่า นี่คงอยากรู้นะครับ สูงสุดก็คือไม่เกินสามเท่าของน้ำหนักตัวนะครับ คุณหนักห้าสิบก็ไม่ควรเกินหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ที่สามเท่าของน้ำหนักตัว เพราะว่าเนี่ยยังมีวิจัยรองรับนะครับ ว่ากินเท่านี้ยังไม่มีปัญหา แต่ขอแต่ไว้นิดนึงก็คือต้องเป็นคนออกกำลังกายนะกินขนาดเนี้ย ถ้าไม่ใช่คนออกกำลังกายอย่างที่โค้ชบอกนะครับ ตายทำงานหนัก ฉี่เป็นเลือด ไตวายได้นะครับ อาจจะตายนะครับ และนี่ก็คือสามข้อเสียของการกินโปรตีนเพื่อลดน้ำหนักนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้โค้ชฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากผมโค้ชปิง Thai muscle school คนเดิม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ